สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับช่องเกษตรพอเพียงกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเย็นนี้ ผมเพิ่งเลิกงานมานะครับก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ ก็ไม่ได้ชวนท่านผู้ชมมาทำปุ๋ยหรือปลูกผักอะไรนะครับแต่วันนี้ อยากจะทำคลิปขอบคุณ FC นะครับทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆเรานะครับที่ เมตตาช่อง YouTube ช่องเกษตรพอเพียงช่องน้อยๆเนาะ ก็มีผู้ติดตามเข้ามาและขณะนี้ก็อยู่ที่ 5,000 กว่าท่านนะครับที่ช่วย เมตตากดติดตามกดกระดิ่งและติดตามชมคลิป อย่างต่อเนื่องนะครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับก็หวังว่าเขาคงจะได้รับ ความเมตตาเนาะจากท่าน FC นะคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง นะคุณน้าคุณอาอะไรนะครับ ติดตามกันไปต่อไปนะครับ ในช่องของผมแล้วก็เป็นคอนเทนต์ก็บอกแล้วว่าเป็นเกษตรพอเพียงก็คือเป็นการทำเกษตรในบ้านในครัวเรือนนะครับ เริ่มเดิมทีเนี่ยก็ไม่ได้คิดจะทำ YouTube แล้วครับก็ปลูกผักอยู่แล้วครับก็ปลูกผักในบ้านอยู่แล้ว เนื่องจากที่เป็นตั้งแต่ปีที่แล้วมาเนี่ยมันเกิดสถานการณ์โควิด นะผมก็ปลูกผักปลูกอะไรก็กินของตัวเองมาเพราะว่า อยากมีพืชผักไว้กินในบ้าน แค่นั้นเองครับสอง เราก็ลดเรื่องการเดินทางไปตลาดไปซื้อของซื้อผักอะไร นะแรกๆก็ไม่ทำอะไรมากมายก็ทำปลูกต้นหอม ปลูกหอมแบ่งหอมแดงปลูกผักชีปลูกผักบุ้งปลูกพริกปลูกมะเขือแค่นั้นเองเอาไว้กินในครัวเรือนที่เราต้องใช้ในครัวเรือน คิดแค่นี้ครับต่อมาก็มาเริ่ม แล้วก็มาเริ่มทำปุ๋ยนะทำปุ๋ยก็ไปศึกษาเรียนรู้จากที่นู่นที่นั่นมา ได้มีโอกาสไปอบรมที่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้เนาะ ทางเรื่องของการทำปุ๋ยแม่พริกกองเนี่ย ได้มีโอกาสไปเรียนรู้เรื่องของการทำจุลินทรีย์ นะการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์อะไรต่างๆก็เอามาประยุกต์ใช้ทำใช้ในครัวเรือนนะครับ มัน คลิปบางคลิปนะอาจจะยาว อาจจะพูดมากไปหน่อยก็ต้องกราบขออภัยเพราะว่า บางเรื่องก็ต้องพูดเพื่ออธิบายให้เข้าใจเนาะบางทีผมก็ทำงานไปด้วยพูดไปด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่อธิบายคนทำซึ่งเปิดดูเนี่ยถ้าไม่เข้าใจก็ ไม่รู้จะไปถามที่ไหนอย่าง 2-3 วันนี้ก็มี คุณป้าคุณอาคุณตาหลายๆท่านก็ได้ไลน์มาสอบถามนะครับได้ติดต่อสอบถามเข้ามา ทำอันนู้นเป็นอย่างนี้ทำอันนี้เป็นงี้ทำงี้เป็นงั้น จะแก้ไขไงจะทำไงต่อผมก็ได้ตอบได้ช่วยอธิบายให้นะครับ เราต้องเข้าใจนะครับท่านที่ มือใหม่หรือท่านที่ยังกำลังจะลงหัดมือทำกำลังเริ่มจะทำเนี่ย มันอะไรล่ะเขาเรียกว่ากังวลเนาะกังวลคิดนู่นคิดนี่ทำงี้ถูกไหมการนี้จะผิดไหมทำนี่ ยิ่งไปดู YouTube หลายๆช่องที่เขาทำกันทำให้เรางงนะครับทำให้เรางง นะครับก็มีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามมาใต้คลิปได้นะครับผม ตอบได้ทันทีก็จะตอบเลยตอบไม่ได้ผมก็จะไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็กลับมาตอบอาจจะตอบช้านิดหนึ่งก็ต้องขออภัยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ท้ายคลิปนี้ก็คงจะไว้เท่านี้เป็นคลิปสั้นๆที่จะ อยากจะกราบขอบคุณนะครับ FC ทุกๆท่าน นะครับจากใจจริงนะครับจากใจจริงนะครับจากใจจริงเลยครับที่ ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาสนับสนุนและก็ติดตามช่องก็ฝากติดตามกันต่อๆไปยาวๆนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ